ยังอยู่ในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเราไปกันที่ทางอำเภอวิเชียรบุรีครับเจ้าหน้าที่ได้ลงพื้นที่นะครับไปตรวจสอบเพื่อที่จะหาข้อเท็จจริงนะครับว่ามีการลักลอบขุดเจาะน้ำมันดิบว่าอยู่ในพื้นที่สปก.หรือไม่ครับ นายธนพลจันทรนิมิซึ่งเป็นนายอำเภอวิเชียรบุรีนะครับพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและคณะทำงานตรวจสอบข้อเท็จจริงการลักลอบขุดเจาะน้ำมันดิบในเขตสปก.ที่ตำบลบ่อรังอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ประชุมติดตามหาข้อสรุปในการตรวจจุดพิกัดบ่อขุดเจาะน้ำมันดิบของบริษัทแห่งหนึ่ง จากทั้ง 6 ฐานเจาะนะครับโดยเฉพาะฐานเจาะบ่อน้ำมันดิบที่บริษัทยังคงดำเนินการอยู่อีกหนึ่งฐานก็ยังจะมีข้อโต้แย้งบอกว่าอยู่ในเขตหรือว่านอกเขตของสปก.ซึ่งหากพบว่าอยู่ในเขตของสปก.จะเป็นที่ดินป่าสงวนหรือสาธารณประโยชน์หรือที่ดินที่มีเอกสารสิทธิ์หรือไม่ส่วนในเรื่องของค่าภาคหลวงจะมีการประสานหาข้อมูลไปยังกรมเชื้อเพลิงก่อนที่จะสรุปผลนำเสนอต่อผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ต่อไปครับ